สวัสดีครับ ผมสออัจฉริยะเกษตรยนต์เนาะวันนี้เอา Robin NB2200 มาฝากนะครับ ญี่ปุ่นแท้นะครับตัวนี้สวยเลยครับตัวนี้มาเดี๋ยวผมให้ชมกัน สำหรับใครชอบโรบินเนาะ สวยครับแท้เดิม นวมโรบินนะครับเห็นนะเขียนว่าโรบินโอ้ยังอยู่สภาพสวยมากครับตัวนี้ มาดูหางกัน ช้าๆเลยครับสวยครับตัวนี้ใบบางหญ้าแท้เดิมเนาะหัวเกียร์ประกับครบพร้อมใช้นะ มา ตอนนี้โรบินเหลือ สีแดงกับสีเหลืองนะ โอเคมาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันดีกว่า ติดง่ายครับตัวนี้ อันแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือจะใช้ตัวนี้จะใช้เป็นสองระบบได้นะระบบโช้ค ระบบที่หนึ่งคือระบบทั่วไป ข้างบน หรือว่า ตัวนี้จะเป็นระบบพุชนะครับ กำคันเร่งมาหน่อยหนึ่งครับแล้วก็กดเข้าไปให้ดังกึ๊บ แล้วก็ปล่อยคันเร่งกลับเนาะพอดึงดึงไปปุ๊บเหมือนจะติดพี่ก็ บีบคันเร่ง มันจะดังปุ๊บออกไปอย่างนี้โอเคมาติดเครื่องกันดีกว่า ผมตั้งเดินเบาไว้นะหอบๆเลย เร่งเครื่องกันดีกว่า โอเคครับรูปดันเลยนะพี่ โอเคครับขอบคุณครับ